ไปเอารูปปั้นคู่จิ้นคู่สุดท้ายออกมา
ได้เลยครับผม
โอ้ยต้องเด็ดมากแน่ๆเลยเก็บไว้ข้างในอ่ะ
ใครอะ
รอดูเลย
ใครอะ
ใครอะ ไม่รู้อ่ะ
บอกเลย
ไม่ต้องทำหน้าโอ๋ด้วยอ่ะ
หน้าโออยู่แล้ว
เฮ้ยนี่มันพี่ฮักพี่ฮัน
นี่แหละตำนานของจริง
เฮ้ย เฮ้ยนี่ใครมาส่งเสียง เอ อาร์ อะไรกันเนี่ย
ไม่แน่ใจว่ะเหมือนจะมีเทศกาลอะไรสักอย่างแถวนี้
เทศกาลเหรอ อ๋อถึงว่านี่ข้างหน้าทัวร์จีนลงเต็มไปหมดเลยเนี่ย เออ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขอย้าย location หน่อยได้ไหมยืนนานแล้วตะคริวกิน
มานี่มานั่งใกล้ๆกันนี่แล้ว เอาแล้วทำไมย้ายไปแล้วห่างกว่าเดิมวะเนี่ย
เฮ้ยมันต้องอย่างนี้ใจเราจะได้ตรงกันหน่อย
โอ้โห
พอไหมพอไหม
พอพอเห็นหน้าชัดอยู่
เออ
ไม่รู้จะมีอารมณ์หรือหมดอารมณ์เนี่ย
พอไหมนี่หมายถึงแบบปล่อยคู่อื่นๆเขาหวานไป
เออ
เออ
รู้หรือเปล่าว่าเมื่อกี้เมื่อคืนน่ะแอบได้ยินผู้จัดการคุยกันมา
ว่า
ว่าพรุ่งนี้จะเอารูปปั้นเราออกแล้ว
เฮ้ยจริงดิ
ผมว่าความนิยมตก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 ไปเรื่อยๆไม่มีใครมาดูแล้วไม่มีใครมาฟีลแล้ว
โอ้ยแค่เจอชุดเอกชานี่เราก็ดับแล้ว มันหมดความหมายไปแล้ว ถึงเวลาแล้วล่ะพี่
ถึงเวลาแล้ว
เรากลับกันเถอะฮะ เดี๋ยวก่อน
ไหนๆเราจะไม่ได้อยู่ที่นี่อีกแล้วพี่ว่าเราต้อง ต้องทำอะไรให้มันสมกับเป็นน้องต้อม แต่งเพลงส่งท้ายฝากความคิดของฉันเอาไว้
เผื่อวันไหนเธอผ่านมา
แล้วไงต่อนะ
พอแล้วเดี๋ยวเขาโดนค่าลิขสิทธิ์ เอาสักเพลงไหม
มามามา
สุดยอดเพราะมากเลย โอ้โหไม่ช่วยนี่แย่เลยเนี่ย อ่ะเริ่มเริ่มเลยเริ่มเลย
พิเศษเพื่อชาวทัวร์จีนทุกคนที่นี่นะ
พี่เปิดเดี๋ยวน้องตาม ทัวร์จีนด้านหน้านะฮะช่วยให้ความร่วมมือกันด้วยนะฮะ ด้านหลังไม่รู้ยังไงนะฮะ อ่าขอเสียงกรี๊ดแบบไร้เหตุผลสักหนึ่งครั้งได้ไหมฮะ ไม่มีกำลังใจในการในการร้องต่อแล้ว พอพอพอเก็บไว้ด้วย โอเคฮะ
เพลงนี้พิเศษไม่เคยร้องที่ไหนมาก่อนนะครับขอให้ทุกคนตั้งใจฟังทุกพยางค์ให้ดีนะ
โอ้ต้องเน้นขนาดนั้นเลย อ่ะ ผมจะตั้งใจฟังด้วย ไม่คิดว่ามันพิเศษไปแล้ว
อาจเป็นเพียงคู่จิ้นรุ่นเก่า
ไม่เท่าคู่จิ้นรุ่นใหม่
ไม่ว่านันหง หรือเอกนาย
หรือเต๋าผู้ชาย
หากมีใครจะพอเห็นใจ ไอ้หนุ่มเชียงใหม่ จากแดนล้านนา
น้องสองคนเรียกแต่ชื่อพี่นัทนี่คืออะไร
เฮ้ยคนมันเด่นกว่าคนมันเด่นกว่า
อ่ะยอมยอมยอม ได้โปรดสงสารกันบ้างเถอะนะ แค่เพียงส่งเสียงมา
เสียงมา
ลดไปละลดไปละอีกนิดนึงเป็นนิวจิ๋วแล้ว
เอาเลย
เอาแบบ
เอาใหม่
พอดีพอดี
สไตล์นักต้น
เออเออเออนัดต้นต้องกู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 
อ่า
ถึงไหนแล้ว ได้โปรดสงสารกันบ้างเถอะนะ แค่เพียงส่งเสียงมา
ให้นานต้น บางใจฉันและเธอเก็บไว้ ไม่กล้าแสดงออกไป ต้องเก็บเอาไว้อยู่อย่างนั้น เป็นอารมณ์ที่ลึกเกินความผูกพัน
มันฟ้องเมื่อเราอยู่ใกล้กัน มันไม่อาจห้ามใจ
หยุดฟังเสียงของหัวใจเปิดใจรักสักวัน
เธอที่อยู่ตรงนี้
มีกันและกันจะกลัวอะไรทำไม แค่มีเพียงเราที่เข้าใจไม่ว่าเรื่องใดก็ไม่สำคัญ มีเธอและมีฉันเรารู้กันอยู่ข้างใน จะบอกว่าอย่ากลัวต้องปิดเก็บเอาไว้ รักไม่มีเงื่อนไข มันอยู่ที่หัวใจ ของสองเรา ของสองเรา
ถึงจะคู่จิ้นรุ่นเก่าแต่ inner ยังเร้าใจเหมือนเดิมนะ
เอ้ยถึงเวลา freeze แล้ว freeze freeze
ฮะ
ถึงเวลา freeze แล้วกลับไปเป็นรูปปั้น
นานๆจะได้ออกมาทีอยากอยู่นานๆได้ไหมอ่ะ อ๋อเหรอต้องขึ้นเลยเหรอ ต้องนิ่งนะต้องนิ่งนะห้าสี่สามสอง
ปิดครับผมปิดครับผม
โอ้ย ยอดมากเลย